พาไปดูดีไซน์ภายนอกสำหรับ HR-V ในรุ่น RS นะครับจะมีการตกแต่งดีไซน์ยังไงกันบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่เป็นจุดเด่นและก็เอกลักษณ์ของตัว RS เลยนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะรุ่นเลย แล้วก็มีโลโก้ RS ให้ด้วย ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็ประมาณนี้ มีไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นดีไซน์ของตัวกันชนหน้านะ ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยสังเกตเลย และสำหรับในรุ่น RS นะครับล้อแม็กก็ได้ขนาดใหญ่สุดเลยนะ อยู่ที่ 18 นิ้ว กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ พร้อมกับระบบพับกระจกข้างอัตโนมัติเวลาที่ล็อกรถนะครับ แล้วก็มี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องส่องภาพมุมอับสายตาด้านซ้ายมือ เบ้ามือจับสองฝั่งคู่หน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ที่มันลิงก์กับตัวกุญแจอยู่นะครับ ถ้าเกิดเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยก็สามารถทำการล็อกรถและปลดล็อกเนี่ยผ่านเบ้ามือจับตรงนี้ได้เลย ส่วนมือเปิดประตูบานหลังนะครับก็เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของ HR-V เลยเนาะเป็นสไตล์คูเป้นะครับผมส่วนเสาอากาศก็เป็นแบบครีบฉลามนะครับแล้วก็ดีไซน์ท้ายรถจะประมาณนี้นะครับต้องบอกรุ่นนี้เนี่ยไฟท้ายสวยมากเป็น LED ด้านซ้ายก็จะเป็นอักษร HR-V นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ RS ตัวกันชนหลังก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตเฉพาะในรุ่นนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดติดมาให้กับตัวรถจากโรงงาน หลังคาด้านบนก็จะเป็นหลังคากระจกนะครับยาวไปจนถึงด้านหลังเลย แล้วตอนนี้นะครับมีรถว่างพร้อมส่งมอบเลยนะไม่เฉพาะแค่รุ่น RS นะครับตอนนี้มีรถว่างหลายรุ่นหลายสีเลย และสำหรับโปรโมชั่นในการออกรถใหม่ตอนนี้นะครับข้อเสนอ Motor Expo ใครที่อยากผ่อนชิวๆนะครับมีดอกเบี้ย 0% 4 ปีนะครับพร้อมแพ็กเกจ Honda Exclusive Care เนาะก็ได้เรื่องการรับประกันคุณภาพรถ 5 ปี แล้วก็เช็คระยะฟรี 5 ปีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่หรือใครที่อยากจะเน้นแบบส่วนลดไปเลยก็มีให้นะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้หรือว่าทักหลังไมค์ได้เลย